ก็ ยินดีมากนะคะที่แบบได้ร่วมงานกับ iQIYI แล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบ ทุกคนแฟนคลับน่ารอชมขอบคุณมากค่ะ
ทาง iQIYI เช่นกันครับ
ครับก็ตวนธรณีจะเป็นซีรีส์จะเป็น นิยายที่มีผู้ติดตามเยอะ แล้ว iQIYI เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้เราก็คิดว่า <laughs> เราเลือกพันธมิตรที่ดีที่สุดให้กับ ซีรีส์ของเราอะครับ
เช่นกันครับก็จริงๆต้องบอกว่า Chain of Heart เป็นซีรีส์ที่ได้รับ ความสนใจจากแฟนๆไม่ใช่เฉพาะแฟนๆชาวไทยนะครับแต่เป็นแฟนๆต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆนี้เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทาง iQIYI คาดหวังครับว่าจะสามารถนำประสบการณ์ที่ดีที่สุดผ่านแพลตฟอร์ม iQIYI และก็เว็บไซต์ iq.com นะครับให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชมนะครับผมและก็พิเศษที่สุดสำหรับเวอร์ชัน Uncut นะครับที่จะดูได้ที่เดียวทาง iQIYI ด้วยครับผม
นี่เลยค่ะต้องถามเลยค่ะเป็นแบบว่าเจ้าพ่อแห่ง
ครับ
uncut ของซีรีส์เลย
ขอบคุณมากครับ
แสดงว่าต้องมีความปังอะไรยังไงบ้าง
พิเศษแน่นอนต้องบอกว่าทุกเรื่องครับหลังจากนี้ครับเราจะไม่ได้มีเฉพาะที่เป็น NC หรือเป็นซีนแบบ love scene เท่านั้นใน Uncut Version นะครับจะมีซีนพิเศษพิเศษที่ดูได้เฉพาะ iQIYI ที่เดียวด้วยเช่นกัน ปีนี้เราปักหมุดครับที่จะเป็น King of Uncut แล้วก็ตรวนธรณีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับในการตอบโจทย์เรื่องนี้แน่นอนรับรองว่าถูกใจแฟนๆมากที่สุดแน่นอนครับผม
แล้วเรื่องนี้คะน้องๆเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้เจอกับแฟนๆแล้ว
ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเหมือนเรา ทำงานร่วมกันมาก็ระยะเวลา พอสมควรครับ ก็ เราเจออะไรกันมาหนักมากแบบ ทั้งอย่างเรื่องนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นช่องบู๊แอคชั่นอยู่แล้วครับ
ใช่
ก็เลยแบบภูมิใจครับวันนี้สักทีหนึ่งเราได้ดู EP 1พร้อมกันด้วยกับแฟนคลับด้วยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็คือตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็คือขนาดเรานักแสดงอะครับ เราเห็นฟุตตอนที่เราถ่ายไปแล้วหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ย เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจกับซีนนี้ แล้วพอวันนี้อะครับณวินาทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ดู EP 1 กันแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า ทุกคนนะครับตื่นเต้นมากครับ ใช่ครับ
เสริมไหมคะ
ครับผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ว่าแอบประหม่านิดนึงเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ผมได้รับบทเป็นพระเอกด้วย ก็อาจจะทำให้ต้องทำการบ้านเยอะด้วย แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องผลงานครับ เพราะว่าพวกเราผมแล้วก็ทางทีมงานหลังบ้านเต็มที่มาก
ส่วนของผมก็ ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นด้วยครับแล้วก็ความกดดันเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเพราะเราไม่มีประสบการณ์ เราต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ค พี่ไฮพี่บูมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็ support แล้วก็สำคัญสุดเนี่ยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ
ครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ดูไม่ว่าจะเป็น EP 1 ที่วันนี้ที่ดูพร้อมกัน แล้วก็ EP ต่อๆไปครับรับรองว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นแน่นอน เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทกันมากครับ
แล้วคือซีรีส์อันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของ บู๊ใช่ไหมคะการจะมีความแบบว่า uncut อะไรที่ไอ้ฉีอี้เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบมันไม่ใช่ NC แล้ว
อยากเสริมยังไงกันไหมครับผู้จัด
คือมันจะเป็นแบบแนวบูแอคชั่นนะคะ มันก็จะมีต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นแน่นอนค่ะ
ซีนต้องบอกว่าทางผู้จัดครับได้คุยกันตั้งแต่ต้นทาง Maximum Solution นะครับก็ให้เกียรติแหละในการที่ให้เป็นแพลตฟอร์มในการนำเสนอUncut Version นะครับซึ่ง Uncut Version เนี่ยเหมือนที่บอกว่าไม่ใช่เฉพาะ love scene เท่านั้นแต่ซีนบู๊เด่นๆเด่นๆเนี่ยก็จะดูได้ยาวขึ้นแล้วก็เต็มอิ่มมากขึ้นครับผมคุณภาพภาพและเสียงเต็มที่ด้วยนะครับอยากให้สมัครเป็น VIP ของ iQIYI กันครับผม
เขาบอกว่าแบบว่าภาพชัดแบบว่าชัดสุดๆเลยที่ไอชีอีค่ะคุณป๊อปปี้
ผมชอบคำหนึ่งแฟนๆให้เกียรติบอกเรียกว่าชัดตาแตกครับชัดตาแตกจริงเป็น4K HDR นะครับดูแบบเสียง Dolby Atmos ด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆก็ชัดตาแตกแล้วก็เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์ทั้งภาพและเสียงนะครับผมสมัครเป็น VIP กันนะครับ
อย่างนี้เรียกว่าบูทะลุจอเลยไหมคะ
ทะลุจอแน่นอนทะลุจอแน่นอนชัดที่สุดจริงๆครับผม
เออ อ่าเราจะได้ชมกันอย่างวันนี้ชมพร้อมแฟนๆเนาะที่โรงหนังแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ชมกันที่ไหนอะไรยังไงเวลาเท่าไหร่ฝากให้ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะได้ชมพร้อมกันนะครับ ตอนที่ 4 ทุ่ม 40 ที่ช่อง 3 กด 33 นะครับ แล้วสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ตอน 5 ทุ่ม 10 ทาง iQIYI ได้เลยครับ